ในชีวิตประจำวัน มีนักเรียนจำนวนไม่น้อยที่ซื้อขนมกรุบกรอบกินเป็นประจำ นักเรียนเคยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้บ้างหรือไม่ และนักเรียนรู้หรือไม่ว่าจะหาคำตอบได้ที่ไหน อาหารนี้ซื้อแล้วเก็บได้นานแค่ไหน ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายอย่างถูกต้องหรือไม่ อาหารนี้มีวิตามินอะไรบ้าง หากนักเรียนแพ้อาหารทะเล จะกินอาหารชนิดนี้ได้หรือไม่ หากต้องการร้องเรียนถึงปัญหาที่พบในผลิตภัณฑ์ จะติดต่อผู้ผลิต ผู้นำเข้า หรือผู้จำหน่ายได้จากที่ใด นักเรียนทราบหรือไม่ว่า แหล่งข้อมูลที่นักเรียนสามารถหาคำตอบเหล่านี้ได้ง่ายที่สุด คือ ฉลากอาหาร เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับฉลากอาหาร และสามารถใช้ประโยชน์จากฉลากอาหารได้ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องฉลากอาหารกันเถอะ อ่านสักนิดพิชิตสุขภาพดี ฉลากอาหารต้องแสดงข้อความภาษาไทย และมีข้อมูลต่างๆประกอบด้วย ชื่ออาหาร วัน เดือน ปี ที่ผลิต หมดอายุ หรือควรบริโภคก่อน แล้วแต่กรณี ส่วนประกอบที่สำคัญ ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต หรือผู้แบ่งบรรจุ หรือผู้นำเข้า ปริมาณของอาหาร เลขสารบบอาหาร และในอาหารบางชนิดอาจพบข้อมูลอื่นๆ เช่น คำเตือน ข้อแนะนำในการเก็บรักษา ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหาร ซึ่งนักเรียนจำเป็นต้องพิจารณารายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนก่อนเลือกบริโภค ระบุส่วนประกอบเพื่อบอกให้ทราบว่าอาหารนั้นมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไร ในปริมาณเท่าใด มีการใช้วัตถุเจือปนอาหารหรือไม่ ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงส่วนประกอบที่ไม่ต้องการบริโภคได้ เช่น น้ำตาล เกลือ ผงชูรส ระบุชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต หรือผู้แบ่งบรรจุ หรือผู้นำเข้า แล้วแต่กรณี เพื่อที่เวลานักเรียนพบปัญหาการบริโภค สามารถแจ้งข้อมูล หรือร้องเรียน เพื่อปกป้องสิทธิ์ได้ นอกจากนี้ บนฉลากจะต้องระบุปริมาณของอาหารนั้นด้วย การรู้ปริมาณที่บรรจุ จะทำให้เราสามารถเปรียบเทียบความคุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่ายไป ในการซื้อผลิตภัณฑ์อาหารนั้น เมื่อเปรียบเทียบต่างยี่ห้อกัน เลขสารบบอาหารที่พบในฉลากอาหาร จะแสดงเป็นตัวเลข 13 หลัก อยู่ในกรอบเครื่องหมายอย.
ซึ่งหากพบผลิตภัณฑ์ใดแสดงเลขสารบบอาหารบนฉลาก แสดงว่าได้รับอนุญาตให้จำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ดังนั้น ผลิตภัณฑ์นั้นจะไม่มีสรรพคุณในการรักษาโรค ล้างพิษ หรือลดความอ้วน ตามคำโฆษณากล่าวอ้างของผู้ขายบางรายได้ ในฉลากอาหารจะต้องระบุวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุ หรือควรบริโภคก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าอาหารที่จะบริโภคนั้นไม่เก่าเก็บหรือไม่หมดอายุ คำเตือนเพื่อประโยชน์เตือนให้นักเรียนรู้ว่าควรระวังสิ่งใด เช่น ผลิตภัณฑ์อาหารบางอย่างอาจจะไม่เหมาะกับบุคคลบางประเภท ก็อาจจะพบกับการแสดงคำเตือนว่า เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรกินเป็นต้น นอกจากนี้ในผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปและกึ่งสำเร็จรูปบางประเภท สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้กำหนดให้ต้องแสดงฉลากโภชนาการ ผลิตภัณฑ์อาหารที่มีการกล่าวอ้างทางโภชนาการ เช่น อาหารนี้ไขมันต่ำ แคลเซียมสูง เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้คุณค่าในการส่งเสริมการขาย เช่น ผลิตภัณฑ์นี้มีโอเมก้า 3 หรือมีกรดอะมิโน 9 ชนิด จำเป็นต้องแสดงฉลากโภชนาการ ผลิตภัณฑ์ที่มีการระบุกลุ่มผู้บริโภคในการส่งเสริมการขาย เช่น สำหรับเด็กอายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไป ต้องแสดงฉลากโภชนาการ อาหารอื่น ๆ ที่อย.กำหนดให้แสดง เช่น อาหารที่กำหนดให้แสดงฉลากหวาน มัน เค็ม หรือที่เรียกว่าฉลาก GDA ต้องแสดงฉลากโภชนาการแบบเต็มหรือแบบย่ออยู่บนฉลากควบคู่กันไปด้วย ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนรู้จักฉลากโภชนาการมากขึ้น และสามารถใช้ประโยชน์จากฉลากโภชนาการ เรามาเรียนรู้เรื่องฉลากโภชนาการกันเถอะ ฉลากโภชนาการประกอบด้วย 3 รูปแบบ คือ 1. ฉลากโภชนาการแบบเต็ม 2. ฉลากโภชนาการแบบย่อ และ 3. ฉลากหวาน มัน เค็ม หรือฉลาก GDA ซึ่งก็คือฉลากโภชนาการรูปแบบหนึ่ง ฉลากโภชนาการแบบเต็มประกอบด้วย ส่วนที่ 1 1 หน่วยบริโภคคือ ปริมาณที่ผู้ผลิตแนะนำให้กินในแต่ละครั้ง ซึ่งหากกินตามที่แนะนำไว้ จะได้รับพลังงานและสารอาหารตามที่ระบุไว้ ส่วนที่ 2 จำนวนหน่วยบริโภคต่อภาชนะบรรจุ คือจำนวนครั้งที่แนะนำให้กินตามปริมาณที่ระบุใน 1 หน่วยบริโภค ส่วนที่ 3 คุณค่าทางโภชนาการต่อ 1 หน่วยบริโภค จะบอกให้รู้ถึงปริมาณสารอาหารที่จะได้รับเมื่อกินตามปริมาณที่ระบุไว้ใน 1 หน่วยบริโภค ส่วนที่ 4 ร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวัน จะบอกให้รู้ว่าเมื่อกินตามที่ระบุไว้ใน1หน่วยบริโภค จะได้รับสารอาหารคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ จากที่ควรได้รับต่อวัน ฉลากโภชนาการแบบย่อจะไม่มีการระบุปริมาณสารอาหารที่คนไทยควรได้รับใน1วันเหมือนฉลากโภชนาการแบบเต็ม จะใช้เมื่ออาหารนั้นมีสารอาหารไม่กี่ชนิด หรือมีสารอาหารแต่ละชนิดอยู่ในปริมาณน้อยมาก แต่วิธีการอ่านจะเหมือนกับฉลากโภชนาการแบบเต็ม โดยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในส่วนที่ 1 และ 2 ของฉลากโภชนาการแบบเต็มและแบบย่อ จะระบุปริมาณและจำนวนครั้งที่ผู้ผลิตแนะนำให้กินในแต่ละครั้ง เรามาเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมกันเถอะ สมมุติว่า ขนมชนิดนี้1ซองมีปริมาณ 120 กรัม โดยผู้ผลิตได้ระบุ 1 หน่วยบริโภค ซึ่งเป็นปริมาณที่แนะนำให้กินต่อครั้งไว้ว่า 6 ชิ้นเท่ากับ 30 กรัม และระบุจำนวนหน่วยบริโภคต่อซอง ซึ่งเป็นจำนวนครั้งที่แนะนำให้กินว่า 4 ครั้ง ซึ่งหมายความว่า ขนมชนิดนี้ 1 ซอง นักเรียนควรกินต่อครั้งเพียง 6 ชิ้น จะได้ปริมาณเท่ากับ 30 กรัม และควรแบ่งกินจำนวน 4 ครั้ง หรือนักเรียนจะแบ่งกันกิน 4 คนก็ได้ ซึ่งแต่ละคนจะได้ปริมาณเท่ากับ 30 กรัมเช่นกัน หรือตัวอย่างนี้ นมพร้อมดื่ม 1 กล่อง มีปริมาณ 1 ลิตร โดยผู้ผลิตได้ระบุ 1 หน่วยบริโภค ซึ่งเป็นปริมาณที่แนะนำให้กินต่อครั้งไว้ว่า 1 แก้ว ซึ่งเท่ากับ 200 มิลลิลิตร และระบุจำนวนหน่วยบริโภคต่อกล่อง ซึ่งเป็นจำนวนครั้งที่แนะนำให้กิน เท่ากับ 5 ครั้ง ซึ่งหมายความว่า นมพร้อมดื่มกล่องนี้ ผู้ผลิตแนะนำให้ดื่มต่อครั้งคือ 1 แก้ว ปริมาณ 200 มิลลิลิตร สามารถแบ่งดื่มได้ 5 ครั้ง หรือนักเรียนจะแบ่งกันดื่ม 5 คนก็ได้ ในอาหารบางประเภทจะพบฉลากโภชนาการแบบเต็ม หรือฉลากโภชนาการแบบย่อ แสดงควบคู่กับฉลากหวาน มัน เค็ม หรือฉลาก GDA เรามาเรียนรู้เรื่องฉลากหวาน มัน เค็มกันต่อไป ฉลากหวาน มัน เค็ม หรือฉลาก GDA คือฉลากโภชนาการรูปแบบหนึ่ง โดยฉลากหวานมันเค็ม จะแสดงค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ในหนึ่งหน่วยบรรจุภัณฑ์ เช่น ซอง ถุง กล่องของผลิตภัณฑ์อาหารนั้นจะแสดงอยู่ด้านหน้าบรรจุภัณฑ์ โดยส่วนประกอบของฉลากหวานมันเค็มนั้นจะระบุคุณค่าทางโภชนาการของอาหารนั้นทั้งบรรจุภัณฑ์ ถัดมาจะระบุจำนวนครั้งที่แนะนำให้รับประทาน เช่น ควรแบ่งกิน 4 ครั้ง ส่วนถัดมาจะแสดงปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมที่จะได้รับต่อ 1 บรรจุภัณฑ์ และส่วนสุดท้ายจะแสดงร้อยละของพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ที่จะได้รับเมื่อกินอาหารนั้นหมดทั้งบรรจุภัณฑ์ ตามคำแนะนำของไทย RDI คนไทยที่มีอายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไป มีความต้องการพลังงานวันละประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ มีข้อแนะนำให้กินดังนี้ น้ำตาลไม่ควรเกิน 65 กรัมต่อวัน ไขมันไม่ควรเกิน 65 กรัมต่อวัน โซเดียมไม่ควรเกิน 2,400 มิลลิกรัมต่อวัน โดยอย.ได้กำหนดให้อาหารที่ต้องแสดงฉลากโภชนาการ และฉลากหวาน มัน เค็ม หรือฉลาก GDA มีดังนี้ 1. อาหารขบเคี้ยว ได้แก่ มันฝรั่งทอดหรืออบกรอบ ข้าวโพดคั่วทอด หรืออบกรอบ ข้าวเกรียบทอด หรืออบกรอบ หรืออาหารขบเคี้ยวชนิดอบพอง ถั่วหรือนัททอด หรืออบกรอบ หรืออบเกลือ หรือเคลือบปรุงรส สาหร่ายทอด หรืออบกรอบ หรือเคลือบปรุงรส และปลาเส้นทอด หรืออบกรอบ หรือปรุงรส 2. ช็อกโกแลต และผลิตภัณฑ์ในทำนองเดียวกันนี้ 3. ผลิตภัณฑ์ขนมอบ ได้แก่ ขนมปังกรอบ หรือแครกเกอร์ หรือบิสกิต เวเฟอร์สอดไส้ คุกกี้ เค้ก และพาย เพสตรี ทั้งชนิดที่มีและไม่มีไส้ 4. อาหารกึ่งสำเร็จรูป ได้แก่ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ บะหมี่ เส้นหมี่ และวุ้นเส้น ไม่ว่าจะมีการปรุงแต่งหรือไม่ก็ตาม พร้อมซองเครื่องปรุง และข้าวต้มที่ปรุงแต่ง และโจ๊กที่ปรุงแต่ง 5. อาหารมื้อหลักที่เป็นอาหารจานเดียว ซึ่งต้องเก็บรักษาไว้ในตู้เย็น หรือตู้แช่แข็งตลอดระยะเวลาจำหน่าย ประโยชน์ของฉลากโภชนาการมี 3 ประการได้แก่ 1. เลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับความต้องการของตนเองได้ 2. หลีกเลี่ยงสารอาหารที่ไม่ต้องการ หรือสารอาหารที่จำกัดการบริโภค 3. เปรียบเทียบเพื่อเลือกยี่ห้อที่มีคุณค่าทางอาหารดีกว่าได้ โดยฉลากโภชนาการทั้งแบบเต็มและแบบย่อ จะบอกปริมาณสารอาหารที่จะได้รับ เมื่อกินตามปริมาณที่แนะนำไว้ในหนึ่งหน่วยบริโภคที่ระบุไว้ในฉลากโภชนาการดังกล่าว แต่ฉลากหวานมันเค็ม ฉลาก GDA จะบอกปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมของอาหารนั้นเมื่อกินหมดทั้งบรรจุภัณฑ์ทำความรู้จักสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ สัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ เป็นเครื่องหมายที่ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถใช้เป็นทางเลือกในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหาร เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการมีภาวะโภชนาการที่เหมาะสมของตนเองได้ หากพบเครื่องดื่มมีการแสดงสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพบนฉลาก แสดงว่าเครื่องดื่มที่กล่าวข้างต้น ผู้ผลิตจะต้องควบคุมให้มีปริมาณน้ำตาลไม่เกิน 6 กรัมต่อเครื่องดื่ม 100 มิลลิลิตร เครื่องปรุงรสผู้ผลิตจะมีการลดของโซเดียมในสูตรลง ยกตัวอย่าง น้ำปลา หากกินน้ำปลาในปริมาณเท่าเดิม การเลือกกินน้ำปลาที่ฉลากแสดงเครื่องหมายนี้ จะทำให้ได้รับโซเดียมน้อยลง จากที่อธิบายทั้งหมดมา นักเรียนคงจะเห็นประโยชน์มากมายของฉลาก ดังนั้นนักเรียนควรอ่านและใช้ประโยชน์จากฉลากอาหารประเภทต่างๆทุกครั้งก่อนเลือกซื้อและก่อนกินอาหาร เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีต่อไป